สวัสดียามค่ำคืนครับทุกคน มีใครอยากจับอึ่งที่ภาคใต้บ้างครับผมที่บ้านผมบ้างครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูอึ่งอ่างครับผมโคตรเยอะเลยทุกคน แต่ไม่รู้มันคนละสายพันธุ์กับอึ่งไข่ไหมผมว่าน่าจะคนละสายพันธุ์กันแน่เลย เพราะว่าไม่มีใครแบบกินเลย ไม่มีใครแบบจับเลยทุกคน เออเขาไม่แบบไม่ค่อยกินกันนะที่บ้านผมนะครับ แต่ว่าผมก็อยากลองกินสักครั้งหนึ่งเหมือนกัน <laughs> จริงๆยังไม่เคยกินเลย อึ่งเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับ โอ้ทุกคนเห็นไหมทุกคน แบบเป็นสิบอะเอาทุกคนเห็นไหมนี่ เห็นไหมเห็นไหมนี่ ดูดูทุกคน นั่น แบบเอาไม่ต้องใช้ไฟฉาย นี่ดูทุกคน อึ่งบ้านผมอืมใครอยากได้มั้งทุกคนนี่ ดู แล้วดูทุกคน นั่น เป็นกองทัพ อืมยังไม่หมดแค่นี้ เดี๋ยวผมพาเดินไปต่อ นี่ดู โคตรเยอะอะดู อือหือบะเฮงแล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินไปต่อ ไปเรื่อยๆทุกคน เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆแล้วก็จะมาเจออีก มาเจออีกชุดหนึ่งทุกคน นี่ อีกชุดหนึ่งดูทุกคนนั่น นั่น นั่น ดู นั่น วิ่งกันเกลื่อนเลย นั่น นี่ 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 ดู นั่น โอ้ ดู ทุกคน ดู ดู ยังไม่หมดทุกคน ไป เดี๋ยวผมพาเดินไปต่อนี่ทุกคน อีกจุด แต่จุดนี้จะตัวเล็กๆ ตัวน้อยๆนิดนึงนะ เดี๋ยวเราไปดูสิยังมีอีกไหม นี่ จุดนี้น้อยนะทุกคนนะ ตรงนี้น้อย ไป แล้วก็เดินไปอีกทุกคน ยังมีอีก อืม ตรงนี้ก็มีทุกคน นี่เอฟทุกคน เยอะมากครับผม ที่บ้านผมแบบเยอะจริงๆ ใครจะแบบมาจับก็เชิญเลยนะ แต่ว่าผมก็อยากลองกินเหมือนกัน แต่มันยังไงยังไงอยู่แบบมันไม่เคยกินนะทุกคนเข้าใจไหม มันไม่เคยกินอ่ะ เออ แล้วมันแบบรู้สึกแบบแปลกๆอ่ะ แต่ถ้าแมงเม่ากินอยู่นะ แมงเม่า <laughs> แมงเม่าปีนเข้ากองไฟอ่ะ เออ เคยกินอยู่นั่น เอา เอาเทียนมาตั้ง เอาอะไรมาตั้งใช่ไหม แล้วก็ดักแมงเม่าปุ๊บ แล้วก็มันแบบเข้าลงในน้ำลงในถังใช่ไหมอ่า แล้วเอามาผัดทุกคนอ่าแล้วก็กิน ไอ้นั้นกินอยู่ เคยกินอยู่ครับ โอเคครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องเสือฟีล์มด้วย อุ้ย ไปแล้วทุกคน สวัสดีครับ บอกมาด้วยนะทุกคนว่ากินได้หรือเปล่า